พากันเก็บดอกหญ้ามามัดใส่หัว
It's very nice there, huh?
ข้างหลัง
Look from there.
อีนางงามนี่อีห่านี่แซ่บบ่คะ
แซ่บมาก
กินอะไรอยู่กินอะไรสีขาวๆมาเด้อพี่น้องมากินอะไรนะไอศครีมนะดอกไม้สวยๆจ้ะดอกไม้เต็มป่าเลยเต็มเต็มทุ่งเลยไม่ใช่เต็มป่าพูดผิดอร่อยไหมคะ
อร่อย
วันนี้จะพาทุกคนมากินวันที่แดดดีๆแบบนี้นะ Pistache Pistache ก็คือถั่วใช่ไหม Pistache is bean นะ
Pista is from nuts.
อ๋อ nut same same walnut
No.
same hazelnut
It's green, green nuts.
อ๋อถั่วลันเตา Pistache ก็คือถั่วลันเตาแม่นบอกนี่ทุกท่านผู้ชมนี่คือบรรยากาศเด้อพี่น้องจ้ะบรรยากาศเด้อจ้ะ
And the other one is yogurt.
บรรยากาศสวยสวยนี่แดดดีๆสวัสดีจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้ะไอศครีมของค่อยเป็นไอศครีมบักม่วงแซ่บอากาศดีๆไปเก็บผักมา My hand นะวิม How many degree today อ่ะหนาวไหมอ่ะ
fifteen, I think.
สิบห้าองศานาง ว่า
Not even.
กินไอติมบ้านเล็กๆดอกไม้ดอกหญ้าขึ้นสวยเต็มไปหมดเลยเด็กน้อยกำลังอะไรนะเด็กน้อยอันพากันเก็บดอกหญ้ามามัดใส่หัว
It's very nice there, huh?
ข้างหลัง
Look from there.
อีนางงามนี่อีห่านี่เจ้าของของกินหมดละแม่นี่แม่ You eat yourself ของเจ้าของกินหมดแล้วมันลักเอา ของเขาพี่น้องจ๋าจะได้เป็นคนจังซี่คันว่าคันว่ากินไก่ไปกินไก่
อร่อยอร่อยอร่อย
เค เอฟ ซี ด้วยกันคันว่ากินไก่ เค เอฟ ซี นำกันกันย้านเขาญาดย้านเขาญาดเฮ็ดจั่งใดฮู้บ่กัดถิ่มไว้กัดถิ่มไว้นิสัยนิสัยต้องปรับปรุงนะจ๊ะท่านผู้ชมรอให้เขาหันซ้ายหันขวาแม่มื้อนี้ก็แดดออกแน่แดดบ่ออกแน่กินมะม่วงจะได้หายคิดถึงบ้านเสียงนกฮ้องจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กบรรยากาศสีสันมืดแหน่จักหน่อยเด้อแดดบังระหว่างที่กินนี่พี่น้องจ๋าจะเบิ่งบรรยากาศสวยบ่เด็กน้อยเล่นเต็มอยู่เด็กน้อยเล่นแต่ต้นไม้หญ้ามันกำลังขึ้นใบไม้มันกำลังผลิเนาะมันก็เป็นสีเขียวอ่อนๆสวยๆเด้น้องจ๋าวิวก็ดีดีพี่น้องเนี่ยนี่นี่วิวดีๆมากเขาจะพากันไปแล้วต้นไม้เนี่ยตอนมันป่งขึ้นน่ะมันจะเป็นสีแดงบางต้นมันจะป่งเป็นสีเหลืองบางต้นมันจะป่งเป็นสีเขียวน้องจ๋าเห็นบ่หญ้านี่สีเขียวนะใบไม้ผลิมันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยจ้ะ <laughs> ข่อยนั่งท่าแดดพี่น้องจะว่าไอศกรีมข่อยมันละลายหมดละอีนางงามสิมันญาดไอศกรีมฉันอีกของเจ้าของกินหมดแล้วโซซียูแฮปอะไรนั่นน่ะกินหมดแล้วน่ะเนี่ยพี่น้องของเจ้าของกินหมดแล้วของฉันนั่นฉันถ่าแสงแดดรอแดดนะคะท่านผู้ชมขาแดดมันก็ไม่ออกมาให้ฉันสักทีตอนที่ถ่ายนางงามเนี่ยแดดสวยแดดสวยประทายของฉันเนี่ยนะแดดหายหนาแต่ดำๆเขียวๆอยู่แหล่ๆอยู่มาเด้อพอถ่ายคลิปแล้วแดดมันก็สิออกมันเกิดขึ้นประจำอ้าวรอบ่ไหวแล้วเด้อแดดบ่แดดก็สิกินละจ้ะดอกไม้สวยๆอยากบอกพี่น้องว่าผู้ใดเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังนั่นใครทำสวนเล็กๆทำแต่พอน่ารักๆนะแต่อยากให้ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องจ๋าอยู่ในเบลเยียมเด้อส่งข้อความมาบอกข่อยให้อยากให้ไปถ่ายบ่ไม่ต้องไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องหรูหราแค่พอกินเพราะว่ามีฝรั่งคนหนึ่งน่ะมาบอกให้ค่อยไปถ่ายถ่ายคลิปให้ก็บอกว่าเขาเห็นคลิปค่อยแล้วเขาชอบถ่ายหลังบ้านเขาเลยนะค่อยก็เลยว่ามาถามพี่น้องคนไทยคนไหนที่ปลูกผักเนาะปลูกผักไทยปลูกผักฝรั่งเนาะ ว่าเราอยู่กันยังไงกินกันยังไงจั่งซี้น่ะไผไผปลูกผักปลูกฝรั่งปลูกผักฝรั่งปลูกผักไทยพอได้กิน ลองบอกข้อยเด้อเดี๋ยวข้อยสิพาไปถ่ายมาให้พี่น้องอยู่บ้านเราเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่พี่น้องจ๋าเอ้ยว่ามันสิอันนั้นบ่ฝรั่งก็แนมข้อย ว่ามันสิปลูกเป็นตารักสวนจะสวยหรือเปล่าเพราะว่าเคยค่อยเคยเคยไปสวนหลายๆสวนเนาะสวนเล็กๆก็น่ารักดีปลูกเท่าที่ได้กินเนาะบางคนก็ปลูกเกิดบางคนก็ปลูกไม่เกิดเนาะพี่น้องมาเล่าให้ฟังบักม่วงอีนางงามของเจ้าของกินหมดแล้วแหม You eat finish อะไรอยู่น่ะอืมมันสิมาแนมแต่ถ้วยฉันพี่น้องของเจ้าของกินหมดสิมาแนมถ้วยคนอื่นบ่ได้เด้อค่ะถ้วยละสองบาทถ้วยละแปดสิบบาทบ้านเราสองเหรียญสองเหรียญห้าสิบนั่นล่ะมาบอกข่าวว่าผู้ใดที่มีสวนมีหยังก็อย่าลืมบอกส่งข้อความมาบอกให้ข้อยอยู่ในเบลเยียมขับรถไปฮอดก็สิขับไปถ่ายคลิปมาฝากพี่น้องสิได้เป็นแรงบันดาลใจในการปลูกผักข้อยจะปลูกในในระเบียงบ้านข้อยนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะปลูกกินเองแล้วมันมีความสุขปลูกกินเองแล้วมันสบายใจปลูกกินเองแล้วมันตื่นมายามเช้าก็ส่องยามแลงก็ส่องก่อนนอนก็ส่องจั่งซี้น่ะมีความสุขดีหมดแล้วติอืออีนี่คนเราคือเป็นคือเป็นนิสัยจั่งซี้หวะมักแกล้งมักแกล้งแต่คนอื่นมักแกล้งคนอื่นแหมเคยเห็นบ่พี่น้องย้านเขากินอั่นไก่เจ้าของหลายกัดกัดไว้กัดไว้แหมกัดคำครึ่งหนึ่งไว้กัดครึ่งหนึ่งไว้ไก่ เค เอฟ ซี มันเป็นชิ้นๆเนาะกัดไว้กัดไว้เดี๋ยวสิเอาคลิปให้เบิ่งอ้าวแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้ากดไลก์กดติดตามจุ๊บๆจับๆจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย